COREBALLX สวัสดีครับ COREBALLX ครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องเด่นประเด็นฮอตที่กำลังร้อนแรงกันอยู่ณตอนนี้เลยนะฮะ คือดีลของวาตารุ เอนโด ใช่สิ่งที่เดอะค็อปต้องการหรือเปล่า อยู่ๆก็เป็นข่าวเลย แล้วก็อยู่ๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบินมาตรวจร่างกายเลยนะฮะ ล่าสุดครับเมื่อสักครู่นี้มีรายงานนะฮะได้พบเห็นรถเบนซ์ตู้สีบรอนซ์ในตำนานของลิเวอร์พูลนะที่มักจะเจอในช่วงตลาดนักเตะเนี่ยจะตะเวนรับนักเตะมาตรวจร่างกายมาเซ็นสัญญาปรากฏโฉมแล้วก็พร้อมด้วยคนเอเชียรูปร่างกระทัดรัดมีทวีตจากเมื่อสักครู่นี้ฟาบริซิโอ โรมาโนฮะนี่ฮะบอกว่าการตรวจร่างกาย complete แล้วผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยและตอนนี้กำลังที่จะเตรียมเรื่องของการเซ็นสัญญานะฮะเนี่ยฮะ รถตู้ในตำนานแล้วก็วาตารุ เอนโด นี่ฮะ อันนี้คือภาพก่อนหน้านี้แล้วก็ เจ้าประจำรถคันเดิม รถในตำนานว่าไว้ ไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะเรายังโชว์ป๋ากับดีลไกเซโดที่เราทุ่ม111 ล้านปอนด์รวมถึงมีข่าวกับลาเวีย ที่สุดท้ายแล้วเราวืดไปทั้งสองรายนะและจากนั้นเราก็มีข่าวกับนักเตะดะไปหมดเลย <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีข่าวสเปะสปะไปหมดเลยอ่ะมันคือเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะฮะ ทำผมนึกถึงเมื่อก่อนนี้ ที่ทุกอย่างลิเวอร์พูลจะเคลื่อนไหวนิ่งๆอยากได้ใครก็ซุ่มเงียบๆมาเงียบๆแต่ว่าแฝงไปด้วยค่าตัวบอกฝีเท้าที่ดูเหมาะสมกับทีมนะแล้วเราแทบไม่ต้องไปทุ่มแย่งกับใคร เพราะว่าเรามีข้อมูลที่เป๊ะ มีสถิติเยอะแยะมากมายเมื่อก่อนเรา เดินนำพาด้วยสถิติเรามีทีมงานที่เรียกว่าแม่นยำในเรื่องข้อมูลสถิติระดับ top ๆของยุโรปเลยเอาก็ว่าได้ มีข้อมูลหลายอย่างทั้งนอกสนามในสนามทัศนคติเรื่องครอบครัวเช่นเดียวกันการใช้ชีวิต ภรรยาเป็นยังไง นะเอามารวมกันในการพิจารณาดีลด้วยนะ นั่นเป็นยุคของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์กับดร.เอียน เกรแฮมที่ช่วยกันสร้างทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ให้เจอร์เก้น คล็อปได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ อยากได้ใครจัดมาให้แบบตรงจุดไม่สนนักเตะในกระแสไม่สนความดังความ popular อะไรทั้งสิ้นเอาเหมาะสมและสถิติบอกว่า เข้ากันเหมาะสมและคุ้มค่าแต่ยุคหลังๆไม่นานมานี้เราเพิ่งได้ยิน เวลาเรามีข่าวกับคนนู้นคนนี้ มักจะไปตรงกับทีมนู้นนะเวลาทีมนู้นก็มีข่าวกับคนนี้แล้วเราไปมีด้วยก็หาว่าเรา ไม่มีความคิดเลยเห็นเขาอยากได้ก็ไปอยากได้ตามเขาอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คนทีมอื่นก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแต่เราไม่เคยเจอความรู้สึกเนี้ยเหมือนกับว่ามีข่าวกับทีมนู้นกับมีข่าวกับเราด้วยพอเราได้มากับกลายเป็นว่าเราปาดเข้ามาซะงั้น เมื่อก่อนเนี่ยนะตอนสมัยเราเริ่มสร้างใหม่ๆเราซื้อแบบไม่ สนตลาดอะ เราซื้อนักเตะจากทีมตกชั้นอย่างเงี้ยเราซื้อนักเตะจากคนที่เคยล้มเหลวกับทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเงี้ย no name บ้างแต่สุดท้ายนักเตะเหล่านี้อัปเกรดขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกภายใต้การดูแลของเจอร์เกนคล็อปแต่บอกตรงๆในตลาดนักเตะรอบนี้ผมรู้สึกว่ารายชื่อที่เราไปพัวพันเนี่ยมันมั่วไปหมดแล้วมีไปทั่วไปหมดเลยใครที่มีอยู่ในตลาดซื้อขายขึ้นบัญชีขายเนี่ยเราก็มีข่าวตามด้วยหมดเลยหรือว่าสื่อเล่นเองเราก็ไม่รู้ด้วย ผมอาจจะสื่อและแค่ระคายปั๊บหรือสื่อจับโยงก็ได้นะแต่เรารู้สึกว่าเรามีข่าวทั่วไปหมดถ้าสื่อรู้แสดงว่าความลับรั่วไหลแต่เมื่อก่อนไม่เห็นละแค่ระคายเงียบเงียบคือผมมีความรู้สึกว่าไอ้ข้อมูลที่เมื่อก่อนเนี่ยดร.เอียนเกรแฮมเป็นเจ้าแห่งข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพอหมดแล้วข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เหลือแล้วเหรอ <laughs> มันถูกลบหรือแกหอบหิ้วไปด้วยเหรอไม่มีใครสานต่อไม่มีใครต่อยอดเหรอจากข้อมูลที่เราเคยมีเยอะแยะมากมายเนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณว่าเราเคยดูหนังเรื่อง มันนี่บอลไหม เหมือนเรากลับมาใช้ระบบแมวมองนะฮะหัวหน้าแมวมองสรุปตั้งโต๊ะเอาข้อมูลคนนู้นว่าอย่างงู้นคนนี้ว่าอย่างนี้แล้วก็มาสรุปกันบนโต๊ะแล้วก็เคาะแล้วก็ชี้เอาคนนู้นคนนี้เหมือนเลยนี่คือระบบสมัยก่อนสมัยแบรนดอน ร็อดเจอร์ยังอยู่เนี่ยความรู้สึกของแมวมองหรือ สิ่งต่างๆที่มาเคาะกันอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันคือสิ่งที่ทุกๆทีมก็มีข้อมูลเหล่านี้มันมีทั่วไปอ่ะในเกมก็มีละเอียดกว่าเยอะด้วยนั่นคือสิ่งที่ผมกลับคิดไปหวนกลับไปว่าเอ๊ะมันเหมือนกับว่าเรา ตลาดซื้อขายหรืออะไรต่างๆเราทำงานเหมือนกลับไปเหมือนเมื่อก่อนอ่ะแล้วอยู่ๆวันนี้ก็มีข่าวอ้าวเตรียมตัวเราดีลกับวาตารุเอนโดแล้วก็นักเตะโอเคยินดีมีใจแล้วก็เตรียมบินมาตรวจร่างกายก็อีหยังวะ <laughs> ปุ๊บปั๊บชิบหายต้องพูดอย่างนี้เลยนะ บอกตรงๆนะครับผมไม่เคยได้ติดตามผลงานของเอนโดเลยนะฮะเห็นได้ข่าวว่าอายุ30แล้วก็ ดีลนี้มีมูลค่า20ล้านปอนด์รู้สึกมี add-on 5ล้านด้วยนะฮะ แล้วการซื้อแบบเนี้ยมันคือ panic buy หรือเปล่า panic buy ซื้อด้วยตกใจซื้อด้วยอาการเมาหมัดหรือเปล่า เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งเสียเหลี่ยมเสียเฮนรี่เหมือนอาการโดนท็อตโบรี่สอยไปวันก่อนแล้วตกใจซื้อเนี่ยมันคือ panic buy หรือเปล่าแต่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ในคลิปเนี่ยนะฮะบอกว่าอ่ะโอเคเราไม่ได้ไกเซโดแต่ผมมั่นใจว่าเสี่ยเฮนรี่เนี่ยจะปลอบใจ กู้หน้าล้างอายด้วยการทุ่มซื้อนักเตะ ที่อยู่ในเป้าหมายที่ต้องการจริงๆแบบเบอร์ใหญ่ด้วยแบบสมน้ำสมเนื้อด้วยให้รอได้เลยแล้วจู่ๆมีข่าวกับวาตารุเอนโดเอ้ย หรือมันจะจบแล้ว ตัวนี้เหรอใช่ตัวนี้ไหมนะฮะตอนแรกๆก็โอ้โหมีสารพัดความถามคอมเมนต์ต่างๆอยู่ในเพจต่างๆเยอะแยะมากมายผมก็ตามไปดูอยู่เอ้ยมันใช่การสร้างทีมอย่างที่คล็อปต้องการหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นการซื้อเพื่อขัดตาทัพ แฟนบอลเริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแล้วเอาไงกันดีนะฮะอ่ะ นี่คือความคิดของผมในการเจอข่าวเสพข่าวในรูปแบบของแฟนบอลอ่ะต่อไปเรากันว่ากันด้วย เหตุผล นะครับหลักการและเหตุผล อ่ะพูดตรงๆ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าผมไม่เคยได้ดูเอนโดและผมก็ไม่ได้มีปัญหากับเอนโดเลยนะครับไม่ว่าจะฝีเท้าความดังความ popular ของเขา ผมไม่มีปัญหานักเตะมีใจอยากมาอยู่กับเราอยากมาอยู่กับลิเวอร์พูลผมยินดีไม่รังเกียจและก็ชอบมากเลยฮะไอ้คน ที่มีใจเนี่ยนะ รักคนที่เขารักเราเนี่ยมันดีแล้วเราไม่เจ็บ <laughs> มันเหมือนยังเข็ดกับดีลที่แล้วอยู่นะผมโอเคนะใครที่อยากจะมาอยู่กับทีมเราผมว่าผมยินดีต้อนรับแต่ผมมองว่าการซื้ออันเนี้ย มันมีอยู่2นัยยะที่ผมนึกออก ดีลเนี้ย ถ้ามองแย่ๆเลยนะ คือเป็นดีลที่แบบเราโดนหลอกอีกแล้ว 2เป็นดีลที่มีแผนแยบยลรออยู่อดใจรอใจเย็นๆเดี๋ยวครับทั้งหลาย อ่ะมองในแบบแย่ๆเลยนะ อาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะแต่มองให้แย่ไว้ก่อน ก็คือโดนหลอก ก็คือบอกว่าซื้อนะแต่ตอนนี้ เนื่องด้วยเป้าหมาย ยังไม่พร้อมย้าย <laughs> เอ๊ะมันคุ้นๆไหมเป้าหมายยังไม่พร้อมย้ายเราก็รอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ตอนนี้เรามีเอนโดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะรอเป้าหมายที่เราต้องการด้วย เงินทุนมากมายที่เราพร้อมทุ่มขนาดไกเซโดเรายังพร้อมทุ่ม111ล้านปอนด์เรารอเป้าหมายที่สำคัญและจะยกระดับซึ่งอาจจะต้องรอถึงมกราคมหรือซัมเมอร์ปีหน้าเราพร้อมทุ่มไม่ต่ำกว่า100ล้านแบบขายฝันไง อันนี้ทำใจว่าดีลนี้คงจะมา กลบเกลื่อน แล้วเราก็รอต่อไปไม่รู้ตลาดรอบไหน ซื้อเพื่อดกกันโดนด่า อาการนี้ผมนึกถึงรักหน้าคราวานหรืออาตูเมโล ลอยมาเลย <laughs> ยิ่งใกล้ปิดตลาดด้วยเฮ้ย อันนี้แบบแรกนะแบบว่าเหมือนโดนหลอกอะไรวะคนก็งงเพิ่งจะทุ่มพร้อมจะทุ่มเงิน111ล้านแข่งกับ เสี่ยท็อตโบลี่ในดีลไกเซโดอยู่เลยหรือว่ามันแค่คอนเทนต์อยากจะปั่นหัวเขาเพราะรู้ว่าเชลซีทุ่มกลับแน่นอนเชลซีไม่ยอมเสียหน้าหรอก และไอ้ตัวเงิน111ล้านปอนด์มันก็คือไม่มีตัวตนจริงๆหรอกมันคือตัวเลขที่โอ้ยเกทับเพื่อปั่นหัวเขา เจเฮนรี่ได้โยนหินถามทางไปเรียบร้อยแล้วจากดีลของไกเซโดนะแบบที่2อันนี้คือแบบแผนการที่แยบยลผมว่ามันคือการซื้อเพื่อ อะไรทดแทนแล้วก็เพิ่มขนาดทีมนะฮะส่วนตัวหลักตัวเป้าหมายที่ยกระดับที่เป็นเป้าหมายที่คล็อปต้องการจริงๆ ที่เอามาใช้การได้เลยแล้วยกระดับเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีแน่นอนอันนี้แบบที่2ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ ผมไม่เชื่อแบบแรกแบบแรกมันคือ มันเลวร้ายไปอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆผมจะไม่เชียร์แล้วนะไม่ใช่ไปเชียร์ทีมนะจะไม่เชียร์เฮนรี่นะผมจะ FSG เอาด้วยซ้ำด้วยเอากับเขาด้วยนะถ้ารอบนี้มันออกไปแบบที่1เนี่ยผมจะมีป้ายเอาแน่นอน อันนี้คือแบบที่2เนี่ยไอ้แบบยกระดับเนี่ยใช้การได้เลยเนี่ยที่คล็อปต้องการจริงๆแล้ว เบอร์ใหญ่เลย ผมเชื่อว่ายังมี แบบว่าพัฒนาได้อายุใช้การได้อีกนานซึ่งผมเชื่อว่าเขามีโครงสร้างที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกับบาเซติสด้วยบาเซติสคือสมบัติล้ำค่าของทีมนะที่สร้างมาหลายปีแล้วก็พร้อมที่จะรอวันเฉิดฉายนะครับคอยรุ่นต่อไปผมเชื่อว่ามีแน่เซียเฮนรี่ไม่กล้าหลอกแฟนบอลหรอกเพราะฉะนั้นเจอป้ายเอาแน่นอน โยนหินถามทางมาแล้วรู้ว่าแฟนบอลไม่เอาด้วยนะ โยนมาหลายก้อนแล้วด้วยนะครับงานนี้เอาจริงนะเฮนรี่ห้ามหลอกกัน ส่วนการซื้อวาตารุเอนโดนะสำหรับความคิดผมเนี่ยคือนักเตะสารพัดประโยชน์ เขามีประโยชน์พอสมควรมากเลยแหละไม่ใช่พอสมควรแล้วนะนักเตะญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วมีระเบียบวินัยนะมีพลังมหาศาลอึดถึกทนทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดซึ่งเชื่อได้ว่าทุกทีมอยากมีนักเตะแบบนี้ไว้ในทีม ไม่ใช่เหรอ เขามีประสบการณ์กับทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกนะที่ผ่านมาเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น มีค่าเหนื่อยต่ำค่าแรงต่ำนะเขาไปสตุตการ์ดในฐานะยืมตัวในฤดูกาล 2019-2020 นะเคยเล่นร่วมกับแนทฟิลิปของเราด้วยตอนยืมตัวนะฮะ แล้วก็ทำผลงานได้ดีจนกระทั่ง พาสตุตการ์ดกลับขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกา เขาได้สัญญาถาวรพร้อมด้วยกรอกปลอกแขนกัปตันทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ 2021 เอนโดจะเป็นนักฟุตบอล ที่มีสถิติค่าตัวที่แพงเป็นอันดับ 3 ของสตุตการ์ดนะฮะ 20 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 5 สถิตินี้จะรองจากเบนจามินปาวาและมาริโอโกเมสสำหรับผมเอนโด คือตัวแทน ท่านรองเจมส์มิลเนอร์และตัวแทนกัปตันเฮนโดครับ อย่าลืมฮะ ในฤดูกาลนี้เรายังมีเตียโกอาคันโทราอยู่อย่างน้อยอีก1ปีเราจะได้ตัวเก่ามีประสบการณ์มาเพิ่มทั้งเตียโกและเอนโดคอยสลับสับเปลี่ยนนะฮะตามลงเล่นตามแท็กติกหรือตามความเหมาะสม เรา อาจจะได้ตัวแทนมิลเนอร์และเฮนโดเนี่ยซึ่งก่อนเนี้ยสองคนมิลเนอร์เฮนโดสไตล์การเล่น ยังไงก็ไม่รู้นะ พอปรับวิธีการเล่นปรับให้เข้ากับระบบของเจเกนคล็อปกลับกลายเป็นว่าอย่างเฮนโดเห็นชัดเลยกลายเป็นนักเตะมีระดับมีเกรดขึ้นมาเลย ผมเชื่อว่าตรงเนี้ย เอนโด ทำได้ดีกว่า เขาเล่นเป็นระบบ มีสถิติ นะที่ผมได้ดูมามีสถิติการสร้างโอกาสสูงในลำดับ top ๆของบุนเดสลีกา เรื่องตัดเกมแน่นอนนะเคยเป็นเซนเตอร์แบ็กมาก่อนเล่น กลางรับตัดเกมดีแย่งบอลเก่งการดวลกลางอากาศก็มีสถิติที่น่าสนใจมีทักษะเกมรับเอนโดตอนนี้ดูไม่ด้อยกว่านะฮะด้วยข้อมูลเอนโดมีความเป็นผู้นำสูงเป็นกัปตันทีมสตุตการ์ดและเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเคยเล่นเซนเตอร์แบ็กมาก่อนเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายสุขภาพล่ะมาจากเยอรมันกลัวจะเป็นผอ.อีกคนใช่ไหมเห็นรายงานบอกว่า เขาพลาดการลงสนามให้สตุตการ์ดไปแค่4เกมในซีซั่นที่ผ่านมา เขาไม่เคยมีอาการบาดเจ็บ ในเกมที่ลงเล่นเลยเอนโดจะเป็นคำตอบในระยะยาวหรือไม่ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเอนโดคือตัวเลือกที่ The Kop น่าจะยอมรับได้สถิติอะไรต่างๆอ่ะอย่าเพิ่งไปพูดถึงที่เขาทำไว้ในสตุตการ์ดตั้งแต่ช่วงฮอตๆเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วหรือฤดูกาลที่ผ่านมามีบางคนอาจจะบอกว่า เขาดูแผ่วๆลงไปนะเฮีย ผมไม่สนใจมันคนละทีมคนละระบบคนละลีกความยากง่ายต่างกัน รอของจริงเลยแล้วกัน ไหนๆก็จะได้มาอยู่แล้วเนี่ยเตรียมตัวเซ็นสัญญาแล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะสำหรับวาตารุเอนโดนะครับแต่สุดท้ายเอนโด เลือกลิเวอร์พูล ก็เป็นความท้าทายของเขานะฮะซึ่งความมุ่งมั่นของชนชาติเอเชียโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยนะผมเชื่อมั่นเลยว่า ใจสู้มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมบอกไม่ได้นะทุกคนก็ไม่สามารถพูดได้เพราะมันคนละคนกัน ทาคิก็แบบนึงเอนโดก็อีกแบบนึงเราต้องรออย่างเดียวเราต้องรอเห็นเขาเราต้องรอดูเขาในสนามเท่านั้นเราถึงจะบอกได้ว่าเขาจะซ้ำรอยเดิมเป็นทาคิหรือไม่ผมว่าช่วงเวลานี้ตราบใดที่เขาใส่เสื้อ แดงเพลิงของลิเวอร์พูลเนี่ย เราเชียร์หมดเราให้กำลังใจหมด นะครับเรารักหมด อ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้มีภาพชูเสื้อภาพเซ็นสัญญาภาพเซตออกมาอย่างเป็นทางการนะจากสื่อของสโมสรนะครับก็เดี๋ยวคอยอัปเดตกันนะฝากติดตาม นะครับ แฟนเพจด้วยทาง Facebook Fanpage ครับ COREBALLX แล้วก็ทาง YouTube แห่งนี้ถูกใจกด Super Thanks ได้ Support ผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับช่อง COREBALLX นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอนเทนต์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านแล้วก็ต้อนรับ เอนโดสู่ลิเวอร์พูลนะครับสวัสดี คอบอล X